ติดมือมาไม่รู้เมื่อกี้
Center หน่อยค่ะ center ค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
มาเริ่มเลยอ่ะลูกค้าก่อนเลยจ้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านรินนะอ๋อยังยังยัง
รอรอคิวนิดนึงเคยเป็นดาราปะเนี่ย
เป็น พี อาร์
เออ
หนูเป็น พีอาร์
หนูต้องรอคิวกล้องก่อนแล้วพอนักข่าวถามหนูก็ตอบคำถามแรกลูก
ได้ ใช่และและหนูก็ต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อน
อ่ะเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยเอาแบบกระดาษเลยเอาหยวกกล้วยอ่ะ
โอเค เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปเรียนต่อแล้วอีก
อ่ะไปลูก
ใช่ฟ้า
สองวัน
วันนี้คะ
ต้องไปโชว์ตัวค่ะ
โอเค มีแคมเปญพิเศษของทางลินด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้คือ It's a Bow Day นะคะ เป็นเป็นคอลเลกชันนะคะ
อุ้ย สินค้าเข้าเฉย
เลยนะ
เออ
ใบนี้เลยค่ะ <laughs> ก็เป็นคอลเลกชันที่เราได้มา ร่วมทำงานแล้วก็ร่วมถ่ายแบบกับทางลินนะคะ ตอนนี้ก็เป็น new collection เลย แล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่ของโบ ก็จะมีเป็นในลายของผู้ชายด้วย เพราะปกติคนก็จะคิดว่าลินเนี่ยอุ้ยของผู้หญิงทั้งนั้น
อ่า มีแต่ของผู้หญิง
แต่ครั้งนี้ของผู้ชายสวยมาก
อืม เออ
อืมอ่ะอย่างของโบไปนี้พิเศษยังไง
ใบนี้นะคะ
อ่ะเอาเลยค่ะคุณลูกค้าขายังไง
คุณลูกค้าค่ะนี่ฟังเสียงนะคะ
เออ
ใบนี้นะคะชื่อไอว่านะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีความ luxury a little bit luxury and um a little bit ฮะ
เออ ว่า ใคร ว่าใคร
ว่าไอว่า
ไอว่าอ๋อไอว่า
ใช่ยูไม่ต้องว่า
ไม่ได้ว่า
นะคะ ท้อ ใบนี้ก็จะอย่างที่เขาบอกค่ะ ก็จะมีความสวยแล้วก็มีความ modern แล้วก็ติด luxury นิดเพราะว่าตัวนี้นะคะ
อ่า
material เขา is a gold chain
ว้ายแปลว่าแปลว่า
แปลว่าอืมไปเลยน่าจะชิน ใบนี้ค่ะ
อืม
โห
อู้นี่สะพายแล้วเป็นไงล่ะ
โ
ยังไม่สวยใช่ไหมอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
สะพายแล้วสวยเหมือน
สวยแล้วนี่สวยเลย
พี่เปลี่ยนแว่นไหม หรือยังไง
อาจจะเป็นที่เลนไม่ดี
สะพายสะพายแล้วสวยเหมือนโบเลยไหม
โห หนูว่าสวยกว่า
อู้
เออ
งั้นงั้นต้องซื้อละโดยเฉพาะพีท
ต้องมีต้องมี
ไม่แล้วมันต้องสามารถถือได้หลายแบบด้วยไหน
ไหนไหนลองถือดิไหนลองถือดิลองถือดิลองถือดิ
เมลดาลองถือสิ เอาอีกแล้ว
ลองถือดิ
แล้วก็ออกไปเลย
เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
โคตรสวย
งานนี้ไม่ได้จ้างกู
ค่ะ
อ่า
เออ
สะพายกระเป๋าสะพายไปแล้ว
อ่าใครที่สนใจ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ค่ะที่ลินนะคะ
จ้ะ
ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ หรือว่าถ้าของเยอะจัดก็จะที่นี่เลยค่ะที่
เออ
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ลาดพร้าวมีหมดกี่สาขาบอกเขาไป
มีทั้งหมดนะคะ กี่สาขานะคะคุณพี่
หลายสาขาทั่วประเทศ
หลายสาขาเลย ก็เขาบีบเบามาแค่นี้ไง
อ๋อ
ของของโบ
ตามบีฟตามบีฟ
ของโบช็อปบ่อยไหมดิน
ค่ะ
เรามาช็อปบ่อยไหมดิน
โอ้โห เรียกได้ว่าเขาเขาออกตลอดเวลานึกว่าบ้านหลังที่สอง
อ่า
เขามาทำอะไรเขามาทำอะไร
เขามาส่องกระจก แล้วก็เดินออกไป
เขามาซื้อมาช้อปปิ้ง
เขามาซื้อสิพี่
เออ
คอลเลคชันใหม่เขาต้องอัปเดต
อ่ะถูกต้อง
เพราะว่ากระจกในร้านเขาสวยจริง
อ่า
ฮะ
ๆรองทงรองเท้ากระโปรงกระเป๋าแว่นตรงก็แต่เออไม่เก็ตแต่แว่นตาสวย
มีครบทุกอย่าง
ใช่ไหมเห็นหยิบใส่กระเป๋าไปแล้วอันหนึ่งนี่
ใช่ เอ้าอย่าไปว่าเขาอย่าไปบอกคนอื่น เพราะว่าไอว่านะคะ
เออ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไปดูแล้วแบบมีแบบ เล็งเล็งไว้กี่อัน
โห
ที่จะหิ้วกลับบ้านวันนี้
โบโบอ่ะจริงๆอ่ะ Um I, I take oral.
ว้าย
Yes.
อุ้ยสำเนียงดีมากเลย British
British accent.
โอ้ว้าว British accent
Accent.
เอ้ย
Yeah.
อะไรติดในคอ
Yo yo. Um I can you I, I can speak English.
อย่า
So
ยาวไปเลยนะยาวทั้งไลฟ์เลย นะ
yeah yeah I can.
เออ เออเออ Can you introduce your product นะ
My product is a bag.
อย่า
Yes, not turn around. It's a bag, just bag นะ no no.
อย่า Not same ค่ะไม่เหมือนกัน
คนละแบ็คคนละแบ็ค
อ๋อคนละ bag คนละ
คนละแบรนด์
bag. Yes yes.
เออ
And this one is glow. This one is ivory.
เออวันนี้ธีมลูกค้าต้องการติดแกรมไหม
Yeah.
หรือติดตลก
What are you talking about? I'm not understand Thai.
Oh, I'm sorry, I'm saying
อีกสองวันจะไปอังกฤษแล้ว
มีห้าสิบสามสาขาด้วยไหม
ห้าสิบห้าสิบสาม
อุ้ยอันนี้เอาเหรอซื้อเพิ่ม
ห้าสิบสามสาขา
ห้าสิบสามเออ fifty three เออ fifty three
เอาไปอย่าอย่าอย่า fifty-three
fifty three store.
store
Yes.
in all Thailand.
In all Thailand.
Yeah.
Your oh Thailand.
Yeah.
Yeah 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 Thailand.
ฮะ ฮะ
Thailand.
ฮะ no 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 Thailand.
Thailand.
Yeah.
มันจะไม่
อ่ะลองเป็นภาษาไทยบ้างภาษาไทย
Thailand.
เอาฝากฝากฝากเป็นภาษาไทยหน่อยลูก
ภาษาไทยหน่อย
Yo.
นะ
ไทยไทยได้แล้ว
ค่ะภาษาไทยค่ะ
อ่ะฝากเป็นภาษาไทยแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามี ห้าสิบสาม สาขานะคะ ในประเทศไทยค่ะ
จ้ะ
อืม
อ่ะแค่นั้นเลย
อ่ะ ฝากเยอะ
ตามบีเชิญชวนเชิญชวน
อ๋อมาช็อปกันได้ มาช็อปกันได้เยอะค่ะสำหรับใครที่ยังหาสไตล์ที่ใช่หรือว่าแนวที่ชอบไม่เจอนะคะ มาเจอกันได้ที่ลินค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ อ่ะมามา
ห้านาทีแล้ว
เอาเยอะเหรอ อุ้ย
อีกสองวันเดินทางแล้วภาษาอังกฤษ
น้อยไป
อะไรนะคะ
ขอถามเรื่อง
สองวันเดินทางภาษาอังกฤษคล่องแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โห เราจะคล่องในงานค่ะ เพราะว่าเราไปเรียน เราจะไปเอาภาษาอังกฤษมาต้องสองเดือนกลับมาแล้วคล่องเลยแน่นอนค่ะ
เออ อ่า อันนี้คือนี่ขนาดยังไม่เริ่มนะเนี่ย
โอ้โหก็มั่นใจเกิน ฟังยังไม่รู้เรื่องเลย
แต่ว่ากลับมาคือสามารถรับงานแบบ
เอาเอาเรื่อง
interview ภาษาอังกฤษได้เลย
Yes, I can interview อะไรล่ะ I can interview myself
เออ อ่า
and everything in your product.
อ่า
I can interview everything
เออ
every time.
สัมภาษณ์ product ทำไมประเด็น
ๆรู้แล้วว่าทำไมต้องไปเรียนต่อ
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องไปเรียนเออ
ใช่อ่ะ yes.
อย่า ทุกวันนี้คือฝึกฝึกกับอเล็กทุกวันไหมเวลาคุยกันโทรศัพท์
คือเขาว่ากันว่าแค่สำเนียงถูกต้องฝรั่งก็เข้าใจ
เออ
Yes.
เป็นไรอ่ะ
ซ้ำนี่ละครูกลับมาเป็นตัวเองเถอะ
อุ้ยกล้องมันชัดจังวะ
เอาโบเข้าขอถามเรื่องที่จะอันนี้จะเอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนาะ
เออ
เรื่องเป็นราวแล้ว
อ่ะโบ
เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
กลับสู่ข่าวคราว
ที่เราจะ
ซึ่งก็ยากด้วย
ล่าสุด
ฟ้องอ่าที่เราจะฟ้องเอไอ
เอ ไอเอ ไอเอ ไอ
ภาพตัดต่อ
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
อืม
โคตรจะท้อเลยพี่มันแบบ
ทำไม
คือจะทำบางทีก็ทำให้มันไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่ละตัวเสื้อนงเสื้อในอย่างเงี้ยเออ
เขาเอาเราไปตัดต่ออะไรยังไง
มันจริงๆอีเวนต์นั้นน่ะก็คือพี่ๆทุกคนก็ไปแหละมันคืออีเวนต์งานดรเมคลินิก
อ๋อ
ก็คือ เอ เอ็ม International Hospital
อย่า
yeah ซึ่ง
เห็นปะล่ะมันออกเอง
เฮ้ยจริงจังได้ไม่กี่นาทีหรอก
เออ
ก็คือ มันเป็นตรงที่เราอยู่ตรงหน้า backdrop ของของโรงพยาบาล
เออ
แต่แต่ว่าเขาชุดวันนั้นใส่สีขาว
เออ
สำหรับใครที่อยากจะทราบนะคะว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไง
คนที่ใส่ใจ
คือฉันจะไปนั่งใส่บาร์ทำไมตรงที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่
เออ
คือแบบแล้วคนก็บอกว่าโห สมัยตั้งแต่แบบนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคนแบบนี้เองเหรอบอกเดี๋ยวนะ ไอ้พวกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์อะไรเงี้ยไอ้มันไอ้พวกที่มีตรรกะแบบนี้หรือว่าไอ้พวกที่อยู่ในโซนของไอ้พวก
เออ
เอ่อถ้าใช้คำภาษาดูไอ้พวกเลี่ยนงูนอะเนาะ
เออเออเออ
มันก็จะแบบ เข้าใจ หนูไม่ได้พูดตรงตัว
พวกมีอารมณ์พวกมีอารมณ์
เออพวกแบบ
ใช่
พวกหมกมุ่นหมกมุ่น
เออหมกมุ่น
ไอ้พวกหมกมุ่นอะ
เอออันนี้ดีกว่า
แหม เออไอ้พวกหมกมุ่นอะมันได้โอกาสพิมพ์มันก็จะพิมพ์
อืมอ่า
เออมันก็ก็หนูก็เลยรู้สึกว่า สมองก็อยู่นี่
อืม
ตาก็อยู่นี่ทำไมถึงคิดได้แต่อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม อ๋อ
ไม่ขึ้นสูงสักทีสมองก็มีทำไมไม่ขึ้นสูงเลยสักคนอะไรเงี้ย
เออ ไอ้ด่าเขาใช่ไหมอย่ามามองทางนี้เยอะ
ด่าไม่ด่าหรอกหนูก็ชื่นชมนะเขาก็เก่งนะก็ถือว่าเป็นการใช้
อ๋อ เออ
เอ ไอ ที่ที่ที่เหมือนมากๆเลย
แต่มันผิดทางไงผิด
มัน มัน
แต่ไม่ใช่อะไร ทำเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ย
เออคืออันนี้คือเพิ่งโดนเลยหรือว่าโดนมานานแล้วโบ
ทำ
จริงๆมันก็โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้คอมเมนต์มันเริ่มแบบว่าเกินเกินเหตุไปนิดนึงเริ่มเริ่มแบบว่าคิดไปเองเริ่มไปแบบ
เออเออ
เออมันมันมันเกินเลยอ่ะอืม
เขาทำหลายภาพไหมที่เราเห็นที่เราไป
เออ
เจอ
หนูว่าส่วนตัวหนูเพิ่งเห็นเอ่อภาพนี้ครั้งแรกแต่ว่าอันอื่นจะเป็นแบบว่าคลิปแล้วก็เอามาบอกมาพูดประมาณว่าแบบโหยวาสนาคนนั้นวาสนาคนนี้
เออ
ขาวเนาะ
เออ
เนียนนะ
เออ
ว้าวโหบุญพาแม่ให้มา
อ่า
เนอะบอกบอกว่าเห็นตลอดพวกนี้
เออ
คือแรกๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหนูก็แค่รู้สึกว่าเออมันมันก็จริงที่เขาพูดเพราะว่าเราก็สวยเชียร์ไปจริง
อ่าอ่าอ่า
ไหนบอกจริงจัง
<laughs> ก็จริงจังก็ก็รู้สึกว่าก็คือถ้าถ้าจะพูดเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่หนูมีอ่ะ
เออ
แม่พี่ก็มีเหมือนกัน
เออ
เราเรา
ส่งมาให้อะครับหรือว่ารู้ข่าวจากไหน
คือคนใกล้ตัวแหละ เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคอมเมนต์เริ่มแบบ
มันคุกคามเกินไปแล้วเออ
เกินเลยไปแล้วใช่ ก็คือของแบบนี้ก็ควรจะต้องกลายเป็นตังค์บ้าง
อ่า
ช่วงนี้เราจะได้ไปบินต่อ จะได้ไปต่อยอดกันมีตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อต้องเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน
อันนี้คือเราได้
ใช่
ดำเนินการไปคนทำ
เจอแน่
อ่า
เออ
ไอ้พวกพิมพ์เก่ง
อันนี้คือฟ้องไปไปไปกี่คนดำเนินคดีไปกี่คน
ฟ้องไม่กี่คน
กี่ account
จริงๆอะเท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่ทำได้
อืม
เพราะว่าเงินชั่วเนี่ย ก็ควรจะเอาเงินตรงเนี้ยไปช้อปปิ้ง
เออ อ่า
อุ๊ยอยากซื้ออะไรดีนะ
อ่า
เออไม่แต่ก่อนอันนี้คือ
อันนี้คือโบโบจะฟ้องคนตัดโบจะฟ้องคนตัดต่อภาพคนคอมเมนต์คนแชร์คนยังไงบ้างคะฟ้องใครบ้าง
หรือว่าคนโพสต์
จริงๆ ถ้าทำได้ก็อยากทำหมด เพราะว่าก็ควรจะมีสติในการคอมมงคอมเมนต์มากขึ้น
อืม
ไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
อืม เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมอง อาจจะไปเลี้ยงช่วงย่างเยอะเกินไปนิดนึง
เออ
ก็เลยรู้สึกว่า
ตัว คนอีสานนี่เออ
แหมแล้วค่ะคนอีสาน
เออ
สอเสือสอสางก็คือกัน
เจ้า
อันนี้เราจะจริงจังกันกี่โมงเนี่ย
จริงจังอยู่
สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจังแต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
อืม อ๋อคือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้ว เดี๋ยวทางพี่ๆทีมไอทีที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายกันแหละนะคะก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าเจอไอ้พวก
อ่า อันนี้
กี่คนนะคะโบ
ลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย
ที่ list ที่ list ไว้ที่แบบจะฟ้องมีกี่คน
พี่บ้องเท่าไหร่ดีคะ
เอาให้พวกเขาแบบสะดุ้งไปเลย
หนูว่าคนละแสนน้อยไป
เออมูลค่าเมลดาไม่ใช่เท่านี้นะคะ
ใช่
ห้าสิบ
โห จมูกที่ทำมา
โอ้โหคำนวณคำนวณเป็นงั้นเลยเหรอ
ดังที่แบบแก้มาหมอจากตกเตียงแล้วงัดขึ้นมาให้ใหม่ก็
เออ เออ
โห หรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบจบ
อันนั้นไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้า ตอนทำไม่คิด
อ่า
เอ อ
ตอนจะโดนไม่มีตังค์หรอคะ
อืม
เออ
so sad
เออ
หลายๆหลายๆเคสก็จะมาร้องไห้นะเสียใจแล้วใจอ่อนนะถ้าเห็นแบบนั้นน่ะ
เออ กระเช้าเอาไหมกระชงกระเช้า
เออเขาจะแบบบีบน้ำตรงน้ำตาแล้วนะ
ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้ว ไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่
อ่
เออ
กระชงกระเช้าก็มี
า
ช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยากได้หรือว่า ถ้าเขาร้องไห้ ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึง
อ่า
เพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
โอ้
เออ เออ โบ โบอันอัน อันนี้เรียกว่าล้างบางไหมเพราะว่าก่อนนี้ไม่ค่อยเห็นโบแบบฟ้องใครจัดการอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยเห็นโบแบบเวอร์ชันนี้เลย
ก็คือเมื่อก่อนอะอาจจะคิดว่าถ้าพวกพี่แบบเลี่ยนงูนก็อาจจะเข้าห้องน้ำไปซะให้มันจบจบแต่อันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่จบ
เออเออเออ
อืม
คือ พวกเองพูดกันได้ ฉันก็จัดการได้เหมือนกัน
อ่า
อืมอย่าเพิ่งรีบลบนะจ๊ะไอ้พวกคลิปที่มันมีนมเนมของฉันไว้อยู่เนี่ย ที่เอาไปว้าวเอาไปหูกันน่ะ
แสดงว่าหลายคนใช่ไหมโบที่
หรอ
list ไว้ที่เราจะฟ้องหลักสิบได้ไหมหลักสิบคนได้ไหม
เยอะค่ะหนูว่ารอบนี้หนูซื้อบ้านได้เลยอะ
โอ้
โอ้ โหย
บ้านห้าร้อยล้าน
กะรวย
กะรวยรอบนี้แหละ
เออ
อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้โบรู้สึกว่าแบบต้องดำเนินกับ
ที่มันมาแตะเราแล้วเราทำให้รู้สึกว่าฉันต้องลุยแล้ว
ปกติคนใจดีตลอดเลยอะ
คือเราอะใจดีมาตลอดแหละค่ะ แล้วก็เข้าใจด้วยว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของของการที่คนจะเห็นว่าเราเป็นวัตถุทางเพศ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม คือเขาสวยในแบบของเขา เองอย่ามาเลี่ยนมูนกัน
อืม
คือเก็บไว้ในใจได้ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศ เพราะว่ามันไม่ดีกับตัวเราด้วยหนึ่ง
อืม
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ดูดีขึ้นด้วย
อืม
มันดูแบบ ไม่เจริญ
อ่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าต้องเจออะไรแบบนี้บ้าง
า
อย่าอย่ามาเล่นกับ สิ่งที่เขาเกิดมาแบบนี้
อ่า
มันเป็นสิ่งที่เขามีอยู่กับตัวอยู่แล้วอะรู้สึกว่า ต้องโดนบ้างแล้วแหละ
อันนี้คือเราเคลียร์คิวขึ้นศาลรอแล้วเนาะ
อืม
หนูเตรียมชุดสวยๆรอแล้วล่ะค่ะ
อ่า
โล่งขึ้นไหมโบพอจัดการแล้วอะไรเงี้ยแบบดำเนินคดีแล้วอะไรเงี้ยโล่งขึ้นไหม
ฮะ อะไรนะคะ
สบายใจขึ้นไหม
มันก็ยังยังยังไม่โล่งหรอกค่ะ เพราะว่า มันยังไม่ได้แบบว่า complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามัน
เออ
complete ทุกอย่างก็อาจจะโล่ง แต่ว่านี่ไม่ได้สร้างศัตรูนะคะ เพราะว่าพวกพี่สร้างกับหนูก่อน
อืม
แล้วแล้วฝั่งพี่อเล็กว่าไงบ้าง
หืม
ที่เรา
เดือดไหม
พี่เล็ก โบได้ส่งให้พี่เล็กดูหรือยังก็ไม่รู้
feedback กลับมายังไงบ้าง
เออ เขาเขาก็มีบอกว่าจริง ๆ แล้วมันก็เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้
อืม
เป็นแบบไหนก็ได้ พ่อแม่เรายังไม่ว่าเลย แฟนเรายังไม่ว่าเลยอะไรเงี้ย
อืม
เราเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราแต่งตัวค่อนข้างจะ safe มากๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่สิ่งที่คุณอยากจะไปเห็นเพิ่มเติมก็ดันไปใส่ เอ ไอ เพิ่มเนี่ย ก็เลยนั่นแหละค่ะ
อ่า
ก็
ช่องช่องทางช่องทางมันมีช่องทางไหนบ้างที่เราฟ้องโบคือ Facebook TikTok หรือ ไอ จี หรือแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เพราะว่า
หรอ
ใน YouTube ก็มี
โอ้
ใน Facebook ก็มี Instagram ก็มีบ้าง แต่ Instagram จะน้อย แล้วก็จริงๆก็จะมีในเอ่อ
อ่า
X ก็มีค่ะ แล้วก็ในมันอ่านว่า
อืม
Thread เนาะก็มีเหมือนกันคือคอมเมนต์จ้างเลย
อืมอืม
บางทีก็สนุกกันจนลืมไปว่าคำพูดเป็นเงินได้เหมือนกัน
อ่า
ก็คือไม่ต้องมาขอทงขอโทษอะไรทั้งนั้นฉันไม่ฟัง
ไม่รับเนาะไม่รับคำขอโทษ
ก็
ไม่ไกล่เกลี่ยไม่อะไรเลย
ไม่ไกล่เกลี่ยทั้งนั้นค่ะ หนูหนูรู้สึกว่าอะไรแบบนี้คุยไปก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ เพราะว่าตอนคอมเมนต์เขาก็ยังไม่คิดเลย
อืม
ตัวพี่เล็กเองก็
น่าจะไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
ตัวพี่เล็กเองก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เราจัดการใช่ไหม
อืม
เอาจริงๆนะตอนนี้พี่เล็กอะยังไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้คุยกันนางนางถ่ายภาพยนตร์อยู่ หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรื่องเนี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องของเราด้วยแหละ เราต้องจัดการที่ตัวเองก่อน ถ้ามันจัดการได้ก็ก็จะดีกับตัวเราเอง
อ่าอ่า
อ่ะฝากบอกเขาเลยรอหมายศาลฝากบอกอะไรคนเหล่านั้นไหม
อย่าเพิ่งลบคลิปนะคะ อย่าเพิ่งลบรูปนะคะ อะไรที่ตัดต่อหรือว่าเรื่องที่เขียนแต่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งลบนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะแบบ กำลังสร้างบ้านอยู่พอดีเลยอยาก
ไม่ถึง
เออ
ได้ตังค์
เขาลบถึงเขาลบเราก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วใช่ไหม
<laughs> แคปไปหมดแล้วค่ะ
อ่าไม่ทันเรียกว่าไม่ทันเออลงไม่ทัน
เออ
อ่า
แล้วใน อ่าฮะในด้านความปลอดภัยล่ะด้วยความที่เขาพูดถึงใน
เดี๋ยวบิน
อืม
แง่แบบ
คุกคามเรา
อนาจารนิดๆหนูต้องเพิ่มความปลอดภัยอะไรไหม
เอาจริงๆนะคนที่เจอตัวหนูอะเขาไม่ค่อยกล้าทำอะไรหนูหรอกเพราะว่าหนูเป็นคนเสียงดังแล้วก็เป็นคนพูด
อืม อ๋อโวยวาย
แบบถ้าใครเข้ามาใกล้เราก็พูดอยู่แล้วอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าทำเกินเลยกับเราอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
บางทีอาจจะเดินมาแล้วก็แบบ จับก้นบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อเหรอ
คุณพี่จับก้นทำไมเนี่ยจับก้นหนูเหรอ
เออ
นุ่มไหม
เออ
ดีใช่ไหมคะขอจับคืนบ้างสิ
เออ
อะไรอย่างงี้
เออแล้วแสดงว่าเราเคยโดนคุกคามถึงตัวเบอร์นั้นเลยเหรอ
เคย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 มีค่ะบางทีแบบ
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เราคือผู้หญิงบางทีมาจับเราอ่ะเราก็ไม่คิดเลยหรอกเราก็แบบมาจับก้นฉันนี่แน่นี่แน่เอาคืน
อืม เออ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 
เออเราเราก็ ไม่ให้ได้เปรียบแน่นอนเรา
เออเอาคืน
แล้วแล้วผู้ชายผู้ชายที่เขากล้าด้วยเหรอโบ
แล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายถ้าเราพูดปั๊บอ่ะก็จะมีพี่ๆช่างหน้าช่างผม
ช่วย
เตรียมตุบตับมันเลย
อ๋อเหรอมีมีทีมรวบ
มีค่ะมีทีมรวบ
มันโดนอย่างนี้มานานแค่ไหนโบหรือว่าตั้งแต่เข้าวงการหรือเพิ่งมาเป็นช่วงนี้
จริงๆก็ตั้งแต่เข้าวงการแล้วค่ะก็ก็มีมาเรื่อยๆแต่หนูแค่รู้สึกว่าตัวเองจัดการตัวเองค่อนข้างโอเค
เออ อ่า
อืม
คือด่าอยู่แล้วเป็นสายด่าช็อตช็อตอยู่แล้ว
ปกติหนูไม่ด่าคนนะคะ
โอ้จริงป้า
ปกติโบเรียบร้อยจะตาย
ใช่มันจะตายจะช็อก
ก็คือตามอีเวนต์ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะตามแบบสถานที่ทั่วไป
บางทีเขาก็เขามาในในในคราบของแฟนคลับก็มีแบบทำมาเป็นแบบว่าขอถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
moment ที่จับมันไม่ได้จับเอว
อ่าสกล
มันจับต่ำไปนิดนึง
อ่า
แล้วก็เลยว่าเป็นไงพี่ก้นนุ่มไหมใหญ่ไหมอะไรเงี้ย
ไปจับหัวเข่า เออ
อืมจับตาตุ่มอะไรอะ
แล้วแล้วเวลาเรา ถามเขาแบบนั้นเขาตอบว่าไงบ้างเขาแบบ
เขาก็เขาก็เหมือนมีจังหวะเซิร์ฟของเขาอะไรเงี้ยเขาโอ้โอ้ไม่ได้ตั้งใจค่ะอะไรเงี้ยอืม
คุณ อ่า
พอเจอแบบนี้บ่อยแล้วคุณแม่ห่วงความปลอดภัยเราขนาดไหน
ก็มี แม่ห่วงอยู่แล้วค่ะแต่แต่ส่วนตัวแม่ก็รู้แหละว่าอืมลูกก็จัดการได้อยู่ประมาณนึงจัดการอยู่ประมาณนึงเหมือนเหมือนแบบที่เจอในห้องน้ำบางทีก็มีมาทักอย่างที่เคยเล่าไปว่าแบบอุ๊ยตัวจริงทำไม
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่ได้อ้วนนี่ก็ไม่ตัวใหญ่นะก็เดินก้มดูก้นเราอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า
อ่า
ทำไมพี่อย่ายุ่งกับหนูเลยค่ะให้หนูเข้าห้องน้ำนะคะอย่างเงี้ยอืม
แล้วเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือไปไหนมาไหนโบระวังตัวไหมหมายความว่าเวลาแบบเราโดนอย่างนี้บ่อย
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเป็นคนเข้าห้องน้ำแล้วก็เรามีทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าอะไรแล้วก็ปิด
ๆอ๋อ
ปิดลิปุเนาะเอาไว้
เออ
ปิดลิปุเอาไว้
เออ เนาะปิดไว้
เอ้าพี่ฟังออกเหรอคะ
ก็เข้าใจกันหมดทั้งประเทศแหละค่ะ เออ
เห็นไหม หนูก็ไม่ได้พูดตรงตัว
เอออะเรียกมารีได้เอไอ
ก็ปิดไว้หรือว่าบางทีแบบมองขึ้นข้างบนว่ามีใครชะโงกมาไหมอะไรเงี้ยหรือว่าตอนเราเดินเข้าห้องน้ำมีใครเดินตามเข้ามาไหมอะไรเงี้ยคือเป็นคนระวังแบบเป็นคนมองเห็นสามร้อยหกสิบองศาพี่ว่าใครทำอะไร
ยังไม่จับ เออ อ๋อ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนถึงขั้นแบบระแวง panic อะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่ไม่ เพราะว่าไอคนที่มาดูเราอ่ะมันต้องกลัวเรา
เออ กลัวจริง
อ่ะความพร้อมหน่อยความพร้อมหน่อยค่ะจะไปต่างประเทศแล้วเธอ
ค่ะ
ๆเออพร้อมยัง
ทำงานจนวันสุดวันจะบินแล้วเนาะ
ตรงบินพรุ่งนี้ใช่ไหมโบ
ใช่ไหมคะ
วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวบินเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีพี่ๆแฟนคลับไปส่งด้วย
อ๋อโอ้เหรอจะมีแบบ session แบบ hi bye ที่สนามบิน
แปลว่าอะไรนะพี่ไฮบาย
อ้าว นี่เป็นอะไรเนี่ยนี่จะไปเรียนอังกฤษอยู่นะเด็ก
เอ้าก็รู้ยังเราว่าทำไมถึงไปเรียน ก็ต้องไปเรียนไง
แบบว่าเออเป็นแบบ moment เล็กๆแบบ bye bye อำลาเออ
Hi bye bye อ๋อ Hi bye bye
เป็นเออ friend benefit friend benefit ไง
หนึ่งต่อหนึ่งไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงค่ะแต่แต่วันนี้ถือว่าเป็น first time นะโอ้ย my first time
อ๋อ first time
ใช่เป็นการแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็นั่งคุยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
หนูไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่พี่แฟนคลับเลยเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่ค่อยคุยเขาจะถ่ายคลิปเราอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เออเออ
เราถามเขาเขาไม่ถามเรา เขาก็เขินๆนี่เออเป็นครั้งแรกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมี feel feel นั้นละค่ะ
เออ
ใจหายไหมคะอีกแค่ไม่กี่วันเอง
อืม
จะไปละสองเดือนเนี่ย
หนูอาจจะไม่ใจหายแต่แม่ใจหายแน่ๆใช่เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยแบบตื่นเต้นกับการแบบไปต่างประเทศสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ไปทำงานบ่อย
อ่า อืมอืม เออ
อืมจ้ะอ๋อนึกว่าคุยกับหนู
<laughs> แล้วแหวก
ไปแล้วแล้วกลัวแม่ร้องไห้ไหมอะโบ
หูลือไปหมดเออ
ฮะ
กลัวแม่ร้องไห้ไหมเราไปแม่แบบ
แม่ต้องคิดถึง
เออ
อืม
ก็ก็คงร้องไห้ทั้งคู่แหละค่ะแต่ก็อาจจะเป็นแบบ
เออ
feel กลืนกลืนน้ำลายกลืนน้ำตากลืนทุกอย่างเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงอาการสักเท่าไหร่
เออ เออ เออแต่ส่งเนื้อแป๊บเดียว
จริงๆเร็วมากเลยนะเพราะว่าในสองเดือนนะคะอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยก็คือผู้จัดการพี่เบิ้มกับทีน่าไปด้วยก่อน
เออ อ๋อ
เพื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วยืนเอ๋ออยู่กลางลอนดอนก็จะได้มีคนช่วยแล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยก็จะมีอ่ะน้องเทศหนึ่ง
เออเออเออ อ๋อ
น้องเทศไปอยู่ที่ลอนดอนแล้ว
อ๋อ
ก็เราไม่เหงาแล้วแล้วก็มีเพื่อนที่ที่ไทยที่จะบินมาดูบอลด้วย
อ่า
ก็เลยแบบอืมกูไม่ได้พูดแล้วภาษาอังกฤษ
ไม่เราก็พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนเราที่นู่นสิ
บอกฮอย
มันต้องฝึกนะ
ใช่ใช
เอ่อ
ก็ต้องฝึกแล้วก็เดี๋ยวสองอาทิตย์สุดท้ายพี่เล็กก็ตามมา
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าอืม
ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยสักที
น่าจะไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ที่ที่โรงเรียนก็มีน้องที่เป็นน้องคนไทย
เออ อีก
ห้าคน
เออ
โอเคไม่ได้พูดละ
ก็เลยว่าเอ๊ะ
จะได้ไหมเนี่ย
น่าจะน่าจะน่าจะพูดไทยเลยล่ะหนูว่า
เออ กลับมาไทยชัดกว่าเดิม
ใช
เอ่อ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศ
เออไม่เป็นไรแล้วสองเดือน
อันนี้เคลียร์งานอันนี้เคลียร์งานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะพร้อมบิน
เคลียร์เรียบร้อยค่ะแต่จริงๆเหมือนจะมีงานที่ต้องบินกลับมาทำด้วยเป็นแบบถ่ายแต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงต้องรอดู
อ่า รอ confirm
ใช่
แต่ก็สามารถถูกไหมล่ะที่เราบอกว่าเรากลับมาได้
ก็ทำได้ก็ทำได้ค่ะซื้อตั๋วให้หนูดี
เออ งานถ้าค่าตัวคุ้มค่าตั๋วก็มา
ใช
อื่ม
คาดหวัง
แล้วช่วงนี้คุณเล็กติดถ่ายหนังพรุ่งนี้เขาเคลียร์คิวไปส่งปะ
เคลียร์ค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็สิบเอ็ดก็เดี๋ยวมาส่งเพราะมันช่วงเช้า
อ๋อ
ตอนเย็นก็ไปทำอะไรก็ได้
สองเดือนที่จะมีที่จะเกิดขึ้นคาดหวังกับภาษาขนาดไหน
โอ้โห
จะได้แบบประมาณไหนเลเวลไหนดี advance ไหน
เอาจริงๆนะ แค่ สั่งกับข้าว ฟังเขาเข้าใจว่าเขาพูดอะไร
ก็ดีแล้ว
ก็บุญแล้วพี่ <laughs> เพราะว่า สำเนียง British accent มันมันยาก
อืม
มันค่อนข้างจะแบบโอโอกลมๆแบบ
เออเออ
ช็อตช็อตช็อตไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ จะจะได้เร็วได้ช้านี่คือขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเลยของหนูในตอนเนี้ย
ถือเป็นประสบการณ์เนาะ
หรือจะไปสักห้าเดือนดี
ใช่
เออ
ไม่ต้องทำมา จริงๆจริงๆตอนแรกวางไว้สี่แต่ก็แบบ
สองเดือนดีกว่า
ไม่อยากคุยกับเราแล้วหรอ
รีบค่ะเดี๋ยวเธอมีงานไทยอื่นต่อ
นั่นแหละค่ะ
เออโอเค
โอเค
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
เอาไปว่าเดี๋ยวค่อยถามตอนหลังกลับมาดีกว่า เพราะว่าเรื่องไปเรียนอยู่อย่างนั้นรอบ